สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Nui Star Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้มาค่ำคืนวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ Energy พลังงานของเลขศุกร์ เออ เลขศุกร์ว่ะ วันศุกร์ที่ สิบสาม หลายๆคนอาจจะเชื่อว่าเลขนี้มีอาถรรพ์แล้วแต่ความเชื่อเนาะ สำหรับเราเลข สิบสาม ถ้าไพ่ไพ่ทาโร่คือไพ่ The Death เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเปลี่ยนแปลง สิ่งไหนที่มันหายไปจากชีวิตเรา ไม่ว่าจะหายจากในความเป็น หาย หายจากกันไปจริงๆ ทั้งในแง่มุมของการตายจากกัน หรือว่าหายไปจากในความรู้สึกแบบไม่มีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ อะไรที่เข้ามาและอะไรที่หายไป มันล้วนแต่มีเหตุผลของมันเสมอนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาค่ะว่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า Energy พลังของตัวเลขศุกร์ สิบสาม ในค่ำคืนนี้ จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาในชีวิตคุณบ้าง แล้วก็ยิ่งในเดือนนี้เดือนที่หก Energy ของพลังงานดวงดาวต่างๆ มันส่งผลให้ชีวิตคนเราต้อง ต้องมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเริ่มด้วยไพ่ Wisdom Oracle ว่าพลังของศุกร์ สิบสาม ในคืนนี้ จะเชื่อมโยงหรือบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงในแง่มุมในเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณหนึ่งใบค่ะ โอ้โห Energy ดีมาก ความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามา คุณมากับหมายเลขสี่ค่ะ แล้วข้อความบอกว่าเป็น Higher Power ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของการพัฒนาตัวเองในแง่มุมของสายจิตวิญญาณ หรือสนใจในเรื่องของการตระหนักรู้ สนใจในเรื่องของ Soulmate Twin Flame ในแง่มุมต่างๆเหล่านี้ หมายเลข สิบสาม Energy พลังของหมายเลข สิบสาม ความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ มันคือความเปลี่ยนแปลงในแง่บวก ถ้าคุณมาในสายของจิตวิญญาณหรือ หรือสิ่งที่คุณกำลังต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ต้องการค้นหาตัวเอง ต้องการเข้าใจตัวเอง พลังของศุกร์ สิบสาม มันมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตคุณค่ะ หมายเลขสี่ คือหมายเลขของ Creator หมายเลขของผู้สร้าง หมายเลขของ God และหมายเลขสี่ เป็นหมายเลขของสิ่งที่บ่งบอกถึงสิ่งที่มันมี structure สิ่งที่มันมีโครงสร้างอะค่ะ เหมือนบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้มันต้องมีการวางเสาเข็ม อืม เพราะฉะนั้นใน ในความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ ที่ดีมากเลยนะ คุณดูจาก จากในรูปนี้ Higher Power คือตัวตน คือตัว คือ Higher Self คือตัวคุณในมิติที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นในในความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ย ค้นหาตัวเองได้เจอว่าคุณต้องการอะไร การที่คุณเกิดมาใน lifetime นี้ในชื่อนี้ในจังหวะเวลานี้ความเปลี่ยนแปลงจะทำให้คุณเจอตัวเอง คุณจะค้นพบตัวเองว่า คุณต้องมาทำอะไรอ่ะ เออมันมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีมากอะและมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ที่มาจากจักรวาลจริงๆอะอันนี้อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ Energy พลังของศุกร์สิบสามและพลังของ ในเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงของคุณในจังหวะเวลานี้ถ้าเกิดคุณต้องการความเปลี่ยนแปลงในบางครั้งอาจจะอ่านได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณต้องทำทำสมาธิคุณต้องให้เวลากับตัวเองคุณต้องคุณจะได้คำตอบจาก Higher Power คือตัวตนพลังงานที่สูงกว่าคุณไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อ ว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ต่างๆของคุณความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาคุณจะได้ไกด์ไลน์จาก Higher Power ได้มาจากพลังงานจักรวาลหรือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือสิ่งเหล่านี้จะเป็นไกด์เป็น energy นำทางและในรูปคุณจะเห็นว่าตรงกลางของนางฟ้าเนี่ยจะมีกุญแจอยู่มีกุญแจแล้วเป็นแสงออร่าสีขาวนั่นแปลว่าในจังหวะเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะได้ guideline คุณจะได้คำตอบจากจักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ดูแลคุณอยู่ คุณจะมีความชัดเจนในตัวเองเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงพลังของตัวเลขศุกร์สิบสามในวันนี้จะนำความเปลี่ยนแปลงอะไรมาให้คุณบ้างนอกจากคำว่า Higher Power Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้แนะหรือมีข้อมูลคำแนะนำอะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นจะใช้ทั้งหมดสามใบนะคะ โอ้โหใบแรกมาแล้วค่ะใบแรกมาแล้วค่ะ ใบแรกเป็น Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้นะคะ ใบที่สองค่ะโอ้โห สุดยอดของความเปลี่ยนแปลงค่ะ Queen of Wands มากับ Chariot ค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะในความเปลี่ยนแปลงของคุณโอ้โห อ่ะ The Moon ค่ะ เปลี่ยนแน่ๆค่ะ เปลี่ยนแน่ๆความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณ ขอเริ่มต้นด้วยหลังสำรับที่แรกว่าจะเปิดสามใบแต่ขอใช้ energy พลังงานหลังสำรับ พลังงานหลังสำรับของคุณคือหมายเลขสิบค่ะในจังหวะเวลานี้ ในเดือนนี้และมากับศุกร์สิบสามย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันคือจังหวะเวลาของความเปลี่ยนแปลงที่ที่แท้ทรูค่ะยังไงมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงที่จะที่เข้ามาในชีวิตคุณแน่ๆและความเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีและมากับ Wheel of Fortune เลขสิบ เลขสิบคือจังหวะเวลาที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคชะตาเลขสิบคือคุณทำทุกอย่าง ใช้ชีวิต มามาครบรอบครบ loop แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่มันครบ process มันครบถ้วนมันครบวงจร หรือในอีกมุมหนึ่งอะไรก็ตามถ้ามันถึงจังหวะเวลาที่มันต้องเปลี่ยนนะคะ มันต้องเปลี่ยนตามตามบุญตามแรงบุญตามตามแรงกรรมคุณทำอะไรมาจังหวะเวลานี้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่มันดีที่มันใช่ที่มันชัดเจนกับกับสิ่งที่คุณคู่ควรที่คุณจะได้รับ สิบรวมกันคือเลขหนึ่งค่ะมันคือจังหวะเวลาของการ start new beginning การเริ่มต้นใหม่การเป็นตัวของตัวคุณเองอย่างอย่างชัดเจนและในจังหวะเวลานี้เมื่อกี้ที่เปิดไว้สามใบขอเริ่มต้นด้วย The Moon แล้วกันค่ะ ในความเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันมากับ The Moon ในบางครั้งพอมีคำว่า Higher Power The Moon ความเปลี่ยนแปลงนี้คุณอาจจะต้องเชื่อ intuition เชื่อ sense เชื่อลางสังหรณ์เชื่อความรู้สึกที่มันอยู่ภายในใจของตัวคุณเองอะว่าใจคุณบอกบอกอะไรเกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาในชีวิตคุณหรือในความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณวิตกกังวลคุณไม่แน่ใจว่าชีวิตจะต้องไปยังไงต่อ แต่ อะไรก็ตามในชีวิตคนเราอะค่ะมันไม่ได้อยู่กับเราตลอด ความสุขความทุกข์ ทุกอย่างมันมีจังหวะเวลามันมีช่วงเวลาของมันมีขึ้นมีลงถ้าในจังหวะเวลานี้อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ มันหมดเวลาที่จะอยู่ในชีวิตคุณ ขอให้ขอให้ปล่อยเพื่อให้ตัวคุณเองได้มีโอกาสเปิดรับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ นะเริ่มไปจากใบนี้แล้วกันพอมันเป็น The Moon ในความเปลี่ยนแปลง Energy ที่คุณต้องใช้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน มันเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกนะความท้าทายอะ มากับหมายเลขเจ็ดอะหมายเลขเจ็ดคือหมายเลขของสิ่งที่คุณต้อง action สิ่งที่คุณต้องลงมือทำ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้อง ต้อง ใช้พลังใช้ความกล้า กล้าเผชิญหน้ากับ feeling อารมณ์ความรู้สึกในแบบ The Moon และ The Chariot มันคือสิ่งที่คุณต้อง balance สิ่งที่คุณต้องเลือกระหว่างสิ่งที่มัน ขาวและดำ อืมในบางครั้งในความเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้คุณต้องตัดสินใจ ที่จะต้อง จะต้องเลือกว่าว่าว่าจะต้องทำอะไร ต้องอาศัยความกล้าต้องอาศัยความท้าทายหรือในความเปลี่ยนแปลงในแง่มุมนี้อาจจะมีโอกาสทำให้คุณได้ได้เดินทางไปต่างประเทศได้ไปเรียนรู้ได้ไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ทุกครั้งที่คุณออกเดินทางในความเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาใน timing timeline มันคือสิ่งที่ มันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นน่ะ หรือในจังหวะเวลาหนึ่ง ในจังหวะเวลาเนี้ย มันอาจจะถึงจังหวะเวลาที่ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะ มีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงาน ถ้าคุณต้องการไปทำงานต่างประเทศ คุณได้ไปแน่นอนค่ะ Chariot เนี่ยคือการเดินทางไกล คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนงานใหม่ ไปรับงานใหม่ คุณเติบโตขึ้น ไปอยู่ในเส้นทางที่ใช่ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะต้องเดินทางไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน มันอาจจะทำให้คุณมี energy ของ The Moon ก็ได้ค่ะ คือคุณวิตกกังวลว่า ไปแล้วมันจะเป็นยังไง จะอยู่ได้ไหม จะต้องไปเจออะไร หรือ process ขั้นตอนต่างๆ มันอาจจะมี มันจะมีความยุ่งยากบ้าง แต่ในสุดท้ายแล้ว ตัวคุณเนี่ย จะมี energy ของ Queen of Wands ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในความเปลี่ยนแปลง คุณจะสามารถบริหารจัดการได้ คุณมีทั้งความรู้พลังทางโลกอะแล้วคุณมี Six Sense คุณมีพลัง Energy ที่อยู่ภายในตัวของตัวคุณเองเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนในความเปลี่ยนแปลงในจังหวะเวลานี้ คุณ คุณใจกว้าง คุณเป็น Energy ของ Queen น่ะ คุณเข้าใจชีวิต คุณเข้าใจตัวเอง คุณเข้าใจคนอื่น สิ่งที่คุณทำอยู่หน้าที่ความรับผิดชอบ ความเป็นตัวของตัวคุณเองนะตอนเนี้ย มันสตรองมาก มันชัดเจนมาก และในความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันคือ มันคือจังหวะเวลาที่ใช่อะค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเติบโต มันจะทำให้ชีวิตคุณพัฒนา energy ตัวเองขึ้นเป็น เป็นพลังของ Queen of Wands ได้อะ คุณจะมีงาน มี มีงาน มีหน้าที่ความรับผิดชอบ มีเงิน มีโอกาสที่เข้ามา คุณจะอยู่ในสถานภาพที่ ที่มั่นคง มือที่ถืออยู่ไม้ คุณทำอะไรอยู่ มันจะเติบโต มันจะงอกงาม อีกข้างหนึ่ง มันคือดอกไม้ มันคือดอกทานตะวัน ในความเปลี่ยนแปลง The Chariot ไม่ว่าคุณจะต้องเจอความท้าทาย เจอบททดสอบอะไร ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความหวัง คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ และในขณะเดียวกัน คุณก็มี Six Sense คุณมี คุณมี inner ภายในตัวของตัวคุณเองอะ ที่จะผลักดันให้ตัวคุณเองก้าวไปสู่ในความสำเร็จได้ คุณมีน้องแมว คุณมี intuition อะ คุณมีเพื่อน ร่วมทางทั้งในแง่มุมของเพื่อน ในแง่มุมของการทำงาน หรือในแง่มุมของในการพัฒนาตัวเองในเชิงของสายจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในความเปลี่ยนแปลง energy ของวันศุกร์ที่ สิบสาม มันจะทำให้คุณเติบโต และในจังหวะเวลานี้มันถึงจังหวะเวลาของความเปลี่ยนแปลงค่ะ Higher Power ความเปลี่ยนแปลงที่คุณ คุณต้องยอม คุณต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงว่ามันถึง timing มันถึงจังหวะเวลาที่ใช่ คุณเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจังหวะเวลานี้อะไรก็ตามที่มันมีทราย <coughs> มันมีทราย มันมีสัญญาณบอกคุณมาว่า คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ขอให้คุณยอมรับ ขอให้คุณกล้าที่จะก้าวเข้าไปสู่ในความเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือโชคชะตาที่กำหนดมาไว้แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่า feeling อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นแบบไหน Chariot เลขเจ็ดมาเลขเป็นเลขของความลัคกี้ ความโชคดี สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณลงมือทำ มันจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสก้าวหน้า คุณทำอะไรอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณมีความรู้ คุณมีความมั่นใจ คุณมีศักยภาพ คุณสามารถ balance เรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ สิ่งที่มันเป็นสีขาวสีดำ คุณแยกออกว่าอะไรดี ผิดถูกดีชั่ว คุณจัดสมดุลในตรงนี้ได้ ตัวคุณเองมีความชัดเจน มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ดี ในจังหวะเวลานี้คือจังหวะเวลาที่ดี และมันจะทำให้ ตัวคุณเองพัฒนาไปสู่ ตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ในวันนี้ Nui SoulStar Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปเราในวันนี้ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายน พลังของศุกร์สิบสาม มันจะเป็นสิ่งที่มาพร้อมกับโชคชะตา มาพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาพร้อมกับความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง จักรวาล Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เขาอยู่เป็นเพื่อนคุณ เขาอยู่ข้างๆคุณ เขาพร้อมให้โอกาส เขาพร้อม support และเป็น guideline ให้กับคุณ เพื่อให้ชีวิตของคุณเติบโตและ เป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด Nui SoulStar Tarot เก้าหนึ่งสี่เจ็ด ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ